สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ MG เพิ่งเปิดตัวเปิดราคามานะครับผมนั่นก็คือ MG5Pro นั่นเองนะครับสำหรับ MG5Pro รุ่นนี้นะครับ ออกมาก็มีอยู่ สอง รุ่น สอง ราคาด้วยกันนะครับสำหรับ เอ็ม จี ห้า รุ่นท็อปนะครับ MG5Pro รุ่นท็อปหรือรุ่น X นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับรุ่น D จะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาชม รอบๆคันอีกทีนึงนะครับผมว่า หน้าตา เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันกันเลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ด้านหน้าจะเปลี่ยนนะครับฝากระโปรงหน้าจะเปลี่ยนไปนะครับ จะเพิ่มเหลี่ยมสันนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับจะเล่น ลายนะครับตรงนี้ก็คือเป็นแบบนี้ เหลี่ยมมุมนะครับเส้นสายนะครับผมตัวนี้ก็ ดูมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วโลโก้นะครับโลโก้ก็จะจัดวางโลโก้ในตำแหน่งในตำแหน่ง ด้านเหนือกระจังหน้านะฮะเป็นแฟลตโลโก้นั่นเองจะเห็นว่าโลโก้แบบนี้นะฮะจะมีอยู่ใน MG วี เอส MG อี เอส นะครับ Max ไนน์ เอ็ม จี โฟร์ นะครับผมตัวนี้ก็ ก็จะเป็นวางในโลโก้ในตำแหน่งนี้นะครับเป็นแฟลตโลโก้แบบใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของลายของกระจังหน้าก็จะจะเปลี่ยนรูปแบบไปให้ดู สปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของชายกันชนด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็น black chromium นะครับจะเป็นโครเมียม ที่เป็นสี รมดำนะครับผมประมาณนี้ นะครับ อืม แล้วก็ ส่วนไฟนะครับ ไฟ หน้านะครับตัวนี้ด้านบนนี้จะเป็นไฟ daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ อ่าไฟเลี้ยวจะอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็เป็นไฟ daylight นะครับส่วนไฟหลักของรถนะครับก็จะอยู่ตรงด้านล่างนะครับจะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ นะครับก็ดู แปลกตาดูแปลกใหม่นะฮะเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ ไปดูด้านข้าง นะครับ ล้อนะฮะล้อจะเป็นล้อขนาด อ่าสิบเจ็ดนิ้วนะครับเป็นล้อ อลลอยหรือล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ สีดำนะครับแล้วก็ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์ ที่ทำเป็นสีแดงมาเรียบร้อยครับก็ดูสปอร์ต อ่า ดุดันขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าสวยสวยงามครับตัวนี้สวยงามดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กระจกมองข้างก็จะทำเป็น สีดำนะครับแบบนี้เลย นะฮะ แล้วคิ้วในส่วนของคิ้วขอบนะครับคิ้วขอบในส่วนของตัวนี้ คิ้วขอบประตูนะครับก็จะเป็นสีดำ นะครับ ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะครับผม มือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อนะครับซึ่ง เอ็ม จี ห้า ก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อทั้งหมดอยู่แล้วนะครับก็ที่ครอบคาลิปเปอร์สีแดง นะครับ ประมาณนี้ สำหรับที่เห็นอยู่นี้ก็คือจะเป็น MG5Pro X นะครับเป็นรุ่นท็อปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์หลังสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ MG สีดำนะครับส่วน ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นโลโก้ เอ็ม จี ห้า ที่มีคำ ว่า Pro นะครับมีโลโก้ Pro อยู่ด้านล่างนะครับผม ส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายรูปแบบใหม่ของ เอ็ม จี ห้า นะครับจะจะแตกต่างจากรุ่นเดิมเลยนะครับผมก็ดูสวยงามคมชัดนะครับผม ก็ดูดีดู หรูขึ้นมาอีก ระดับเลยทีเดียวนะครับ เรามาลงมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับชายกันชนด้านล่างนะครับก็จะมีช่องนะครับระบายอากาศแล้วก็ออกมาเป็น <coughs> ทรงนะครับท่อคู่นะครับ <coughs> ขอโทษครับตอนนี้ก็จะเป็นทรงท่อคู่ มาพร้อมกับตัว diffuser diffuser รีดอากาศด้านหลังนะครับผมให้ดูสปอร์ตนะครับอารมณ์ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ตรงนี้พวกนี้ก็คือจะ จะทำไว้เป็นเพื่อเพื่อความสปอร์ตนะครับตรงนี้มันอากาศไม่ผ่านสามารถผ่านได้จริงนะ <coughs> ตกแต่งเพื่อความสวยงาม นะครับ อ่า ตัวนี้ นะครับ ก็ทรงท่อคู่นะครับ ก็เป็นทรงท่อคู่เลย นะครับแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังสามจุด นะครับ อ่าตัวนี้เซ็นเซอร์กะระยะสามจุดนะครับ อ่าตัวนี้ก็ รอบๆคันละ ด้านบนนะครับก็จะเป็น ซันรูฟนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของรุ่น D นะครับจะไม่มีซันรูฟนะครับแล้วก็ไม่มีในส่วนของตัว อ่าสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับตัวนี้จะไม่มี นะฮะจะมีเฉพาะรุ่น X นะครับ นะครับ เดี๋ยวผม ไปดูภายในกัน นะครับ ส่วนภายในนะครับ เปิดประตูมาก็จะเห็นเลยแผงข้างประตูนะครับ ตกแต่ง สีดำนะครับ เป็น หนังสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยสีแดงนะครับ ในส่วนของตะเข็บการเย็บนะครับ ก็จะเดินด้ายด้วย ด้ายสีแดงนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้เบาะก็เป็นเบาะหนัง จริงๆภายในจะจะคล้ายๆเดิมแหละครับ กับในส่วนของรุ่น เอ็ม จี ห้า รุ่นเดิมนะครับผม อ่าพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสปอร์ตนะครับ หุ้มหนังนะครับตัวนี้ อ่าปุ่ม push start นะครับ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะครับ ก็จะเป็น แอล ซี ดี นะครับ ขนาดใหญ่นะครับผม บอกทั้งในส่วนของ อ่าสถานะต่างๆ ความเร็วรอบแล้วก็น้ำมันต่างๆ ไฟแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ผมก็จะเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีจอ ทัชสกรีน นะครับผม ตัวนี้จะเป็นทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับ อ่า ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าคันบังคับเกียร์นะครับ ก็ จะคล้ายๆเดิมครับผมมีเบรกมือไฟฟ้า นะครับ แล้วก็พร้อมเบรก auto brake hold นะครับผมแล้วตัวนี้จะได้ในส่วนของ อ่า wireless charger มาด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลัง อ่า ด้านหลังก็ มีแอร์ตอนหลังนะครับ มี ยู เอส บี นะครับ นี่ ก็ ให้ความเย็นที่ทั่วถึงนะครับ แล้วก็กระจายความเย็นได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ภายในกว้างขวางครับตัวนี้
สามารถติดได้อีกรอบ
โอเค ก็คร่าวๆก็ ประมาณนี้ อ่า ก็ถือว่าเป็น รุ่นที่ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆนะครับผมตัวนี้สำหรับ MG5Pro รุ่นใหม่นะครับ สนใจนะครับ สามารถ ติดต่อสอบถามสั่งจองเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้บริการนะ ก็ มีรถพร้อมส่งมอบนะครับ